สวัสดี เรามากันที่ TableX อีกครั้งหนึ่ง คิดดู ติดใจขนาดไหนมาซ้ำแล้วทุกคน กว่าจะได้กินน้ำตาจะไหลสาว จัดจานทีละแบบวางใบทีละใบนานเวอร์ ทางนี้ก็ขอซัดออเดอร์ไปก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นสาหร่ายบุกอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูการตกแต่งจาน ดอกไม้เอยดอกไม้ใจ บีน้อยๆนะ รู้ มาจะสาวต่อไปนี้เป็นเซตซูชิซูใจเริ่มกันที่คำแรกไปเลยจุกๆสามีบอกอร่อยมากแต่กินผิดวิธีนะจ๊ะ นี่ไอ้นี่ก็กินผิดคำแรกเชฟไม่บอกว่ากินยังไง วิธีกินซูชิที่ถูกต้องนะ ยิ้มเยาะกันต่อไปนางง้อ เขาบอกวิธีการกินก็คือให้เอาเนื้อปลาลงลิ้นก่อน ให้ปลาแตะลิ้นแล้วข้าวอยู่ข้างบนเชฟบอก มันดีอยู่เพิ่ง อร่อยอ่ะ ชูโทโร่ดุงนิ่งนุ่งนิ่ง พริกเหมือนเดิม อุ้ยลูก ข้าวหล่น ข้าวเขาอร่อยอ่ะ อร่อย
1 hour later.
มึนหัว มึนแบบอ๋อแชมเปญดี ดีมาก ไข่ปลาแซลมอนไม่พลิกแล้วเดี๋ยวหล่น คือไข่ที่แบบหนึบๆมันก็หวานแล้วก็ไม่คาวเลย อร่อยอะ ไปแล้วป๊าบ จะดู react ของคุณชาย ใช่ไหม มันดีที่สุดตั้งแต่เคยกินมา มันเลิศมาก อูนิทาชิบาน่าเฮ้ย ระวังรอด้วย รสชาติอธิบายซิ <laughs> ไม่อธิบายรสชาติเลย อร่อยอย่างเดียว พยักหน้าอย่างเดียว บูนิทาชิบาน่าบานาน่า ขอเบิ้ลค่ะ ขอเบิ้ลค่ะ มันเป็นนิ้วสุกุนะชัดๆเลย หอมมาก
อืมอร่อย เฮ้ยไอ้นี่มันชิ้นใหญ่ด้วยไง
ว้าว อุ้ยได้ทรัฟเฟิลชิ้นหนาเลยอ่ะ <laughs> ขอโทษเป็ดน้อยด้วยจริงๆ มันอร่อยเกินต้าน
แล้วน้ำมันต่างกันยังไงอ่ะ
มีเอาทรัฟเฟิลไปด้วยวันนี้ นี่ไปเลยพอดีคำลุย โดนทรัฟเฟิลแล้วยิ่งหอมอ่ะ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะจริง อืม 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 ค่ะ ว้าว ตบท้ายด้วยของหวานเป็นไอติมองุ่น สตรอเบอรี่
เลิศบอกเลย
และเมลอน
คือซีบีนี่มาจากลอนดอน
ครั้งนี้ของหวานอร่อย